ก็ดินสำหรับปลูกสลัดนะครับ เราก็จะพยายามทำให้ดินเขาร่วนซุยนะครับ เพราะว่ารากของสลัดเนี่ยเขาจะอ่อน ถ้าดินที่มันแน่นหรือแข็งเกินไปเนี่ยรากเขาก็จะชอนชัยได้ไม่ดีนะครับทรงพุ่มเขาก็จะเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของดินที่เราทำก็คือว่าเราจะใช้ ตรงส่วนหน้าดินของเราเองเนี่ยนะครับ1ส่วน แล้วก็ใช้ปุ๋ยนะครับ ผมใช้เป็นปุ๋ยแม่โจ้1ส่วนนะครับ แล้วก็ใช้แกลบนะครับ หรือขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ1ส่วน อัตราส่วน1ต่อ1ต่อ1นะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะเสริมโดยการที่ว่าเราเผาถ่านครับ เราใช้ถ่านมาอีกประมาณสัก 50% ก็ได้นะครับ ถ่านเนี่ยจะช่วยทำให้ดินเป็นโพรงนะครับ เหมาะกับ การที่รากของสลัดเนี่ยเขาจะเติบโต แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการปลูกระบบอินทรีย์นะครับ ยิ่งปลูก ดินจะต้องยิ่งดีนะครับ เราใช้ดินชุดนี้ตลอดชีพ เราไม่มีการเปลี่ยนดิน เราอาจจะเติมแค่อินทรีย์วัตถุโดยการเติมแค่แกลบดิบ หรือเป็นแกลบที่หมักแล้วนะครับ หรือเป็นการเติมขุยมะพร้าวแค่นี้เองครับ แต่นี่เรามาเสริมโดยการที่ เราใช้ใบไผ่ครับ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ เราก็มาช่วยทำให้ตัวดินเนี่ยมันโปร่งมากขึ้นนะครับ หลังจากเก็บผักไปแล้วนะครับ เราก็จะเติมอาหารลงไป ก็ในการเติมปุ๋ยแม่โจ้นะครับ ปกติสูตรในการเติมปุ๋ยแม่โจ้เนี่ยเราจะเติมประมาณ 2 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตร แต่อันนี้แล้วแต่เราปรับใช้นะครับ เพราะสลัดเขากินปุ๋ยไม่เยอะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ารอบของการตัดเขาเร็วประมาณ 30 วันนะครับ ผมก็จะ เตรียมดินโดยการใช้ปุ๋ยนิดหน่อยนะครับ แล้วผมจะมาเติมทุกๆ 10 วัน 10 วัน 10 วัน ผมจะเติมปุ๋ยรอบๆทรงพุ่ม จริงๆแล้วการปลูกระบบอินทรีย์เราต้องลืมภาพเก่าไปก่อนว่าต้องตากดินต้องใส่ปูนขาวนะครับ ไม่ต้องครับ
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ